ป๊าบอกน้องพิมพ์ว่าถ้าเรามีความพยายามหรือความอดทนทำงานอะไรแล้วก็จะพบแต่ความสำเร็จ
พยายามฝึกให้เขาพึ่งตัวเองนะครับ แล้วก็ขยันเรียน ทำอะไรให้ตั้งใจครับ บางทีถ้ามีโอกาสก็คือจะพาเขาไปดูหน้าไซต์งานด้วย ให้เขาเห็นว่าการทำงานเป็นยังไง ตากแดดตากฝน คือให้เขาเห็นการทำงานแล้วเราเหน็ดเหนื่อยเพื่อเขา ก็อยากให้เขาตั้งใจเรียนจะได้ไม่ลำบาก ผมเป็นพระองค์ท่านคือแบบ ทรงเหน็ดเหนื่อยแล้วแบบไปที่ที่กันดารไปทำงานที่ไกลๆคือท่านไม่ท้อครับ ขนาดท่านยังทรงทำได้ เราก็คนไทยคนหนึ่งก็คนน่าจะทำได้